This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X1 อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะทุกคนยูกิก็จะมาเล่นเกมอาแปะแมวนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้เล่นมาแบบนานมากๆนะคะ ก็มาลองเล่นดูแล้วกันเนาะและวันนี้ยูกิเตรียมทุนมาที่ 1,000 นะคะสำหรับเกมนี้เนาะก็เดี๋ยวจะใส่ bet สักประมาณ ทีแรกยูกิคิดว่าจะใส่ bet แบบ 20 เลยแล้วกันเนาะทุกคน มาค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะทุกคน bet 20 ก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามันเข้าแบบด้านไลน์ด้วยอ่ะ มันก็ได้อยู่นะทุกคน ไม่ได้เล่นนาน มารื้อฟื้นซะหน่อย
So I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better. No, in the afternoon, in the afternoon, did what I could do, now you're in my review. Yeah. Oh.
สำหรับช่องสำรองเนาะยูกิก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะทุกคนในช่วงนี้ เพราะว่าขนาดช่องหลักก็ไม่ค่อยจะได้ลงด้วย <laughs> โอ้ดอกนี้ได้มา 112 เลย เนี่ยเห็นไหมทุกคนถ้ามันแบบยังเข้าหน้าลายอยู่เนาะมันก็พอจะได้อยู่นะคะ แต่ถ้าแบบปั่นแล้วมันไม่เข้าเลย ไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยก็ควรที่จะแบบรีบแบบลดเบ็ดให้ไวนะคะ
Before we split up, always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon.
กดปั่นเรื่อยๆแล้วกันนะคะทุกคน
When the moon started to become blue.
มีใครแบบอยากให้ยูกิเล่นเกมไหนบ้าง คอมเมนต์บอกยูกิได้นะ แบบจัดหนักเกมไหนอะไรยังไงเนาะ
In the afternoon, in the afternoon,
อือหือ
Did what I could do, now you're in my rearview. Yeah. Ooh, no turning back, no, no, it wasn't all that. Now it's time to say goodbye. Say goodbye. No turning back, no, no, it wasn't all that.
ไม่เห็นวี่แววของ scatter เลยทุกคน เงียบมาก โอ้โห ดอกนี้ก็ไม่มา
Though we know it wasn't all that. Now it's time to say goodbye. Say goodbye. No turning back. You know it wasn't all that. Now
มาไหมเอ่ย ไม่มาเหมือนเดิมค่ะ เหลืออยู่500แล้วทุกคน ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ <laughs> ชึบ รอบนี้ยังไง ยังโอเค ทุกคนรอบนี้คือลงแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ฟรีเกมลงแล้ว ไก่ทองจะแตกหรือเปล่า เบ็ด20ด้วยนะทุกคน มา 10 free spin ดอกแรกได้70ค่ะ ไม่แน่นะคะทุกคนอาจจะแบบจบฟรีเกมนี้ก็คงแบบอาจจะเลิกเล่นนะคะ ดอกนี้ได้300ค่ะทุกคน โอเค แต่ไก่ทองไม่แตกเนาะ <laughs> ขอแบบดอกหนักๆสักหนึ่งดอกอะจะมาไหม เหลืออีก5รอบนะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบได้มา590ละ 689ละนะคะ ดอกนี้ได้อีก270
Did what I could do, now you're in my rearview. Yeah. Oh. Hasn't always been
เหลืออีก2รอบสุดท้ายนะคะ
I realized
ได้1,200แล้ว
and I were in the match.
รอบสุดท้ายค่ะ ไม่มีดอกหนักเลยนะคะทุกคนหนักสุดน่าจะเป็นดอกที่300นั่นแหละเนาะ อ่ะแต่ก็ได้อยู่ทุกคนได้มา 1,400 เลย 1,463 นะคะ ก็ได้กำไรมาเน้นๆ977 นะคะทุกคนเดี๋ยวไปต่อแบบตรงเศษตรงนี้แล้วกันเนาะโอ้โหดูดิขาด1ช่อง เสียดาย ชึบ อ่ะ20สุดท้าย โอเค ก็ไม่มาเนาะแล้วก็แน่นอนทุกคนว่ายูกิไม่ไปต่อละกันเนาะเพราะว่าได้กำไรมา900นะคะเอาแค่นี้พอนะคะอย่าโลภเนาะก็นั่นแหละทุกคนถ้าหากว่าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X1 ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อไปของยูกินะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะได้น้อยยังดีกว่าไม่ได้เลยเนาะถ้าไปต่ออาจจะเจ๊งได้นะคะ